วัสดีครับสำหรับคลิปสุดท้ายนะครับ จะเป็นการอธิบายตัวโค้ดฝั่ง API Service นะครับ ก็จะมีการประกาศ Interface นะครับสำหรับ Type API Base นะครับ ใช้เป็น Mockup JSON Placeholder นะครับ ส่วนนี้ปกติจะใช้ env นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นแค่ตัว Mockup นะครับ ผมมองว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว การเขียนฟังก์ชัน API ต่างๆ นะครับ fetch to do create to do update to do delete to do นะครับ การ fetch to do ก็ส่งเพจไปนะครับ limit ที่เราจะรับเข้ามา create ก็ใช้เป็น method post นะครับ เป็นท่าทั่วไปเลย ผมไม่ได้ใช้ Axios นะครับส่วนของฝั่งโค้ดจะจบเท่านี้ครับเมื่อโค้ดเสร็จก็ add ขึ้น GitHub เลยครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ